นี่ไปกับตาแหลนนี่
เอาไว้ที่เราเอาเอาไว้ที่รถรถเฮ็ดนั่น มันหมุนเด้ บ่แล้ว งามงามเขาสิเมื่อเขาจังว่าเขาจังว่าใส่ตาเอา
อืม
เออที่ซาไปหั่นล่ะ
โอ้ยไปเทที่มันน่ะมันเก็บยากติดที่ดินได้บัด
โอ้ย บ่ติดดินเสียดอก
เอา
เอาอันนี้ไปเลย มันอยู่กันอ่ะ แม่หน่อยไม่ต้องฝึกเปียง
เอาตาไว้แล้ว
อืม
โอ้ให้ได้กว่าเล็กน้อยแล้วพอ
เอานี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะบ่เลยได้ซ้ำนี่ล่ะบ่ได้หลาย
เขามาเลยทอดได้ว่ะ บ้านเราได้อยู่ด้วยนี่ ให้ขวดหน่อยแล้วห่อน
ต้นไม้นำ
ไปนั่นละ
ต้นไม้หั่นล่ะ
ได้บ่ แง่ไข่ บ่
อืม ไป อุ้ยออกไปทางนี้
มาออกมาออกมา
นั่นแหละเอาไว้ที่นี่เดี๋ยวดูอยู่ไหม
อาดกำลังงาม เฮ็ดละโงกเหลียงค่ะหมานหมาน นี่เดี๋ยวเขาเจ้าย่างไปย่างมาอยู่เขาเจ้าก็บ่เห็นเนาะ
อืม
นี่หาสิแม่นของเฮา ได้หาไข่ค่ะ กำลังงามเลยอ่ะ
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
เห็ดมันแห้งมันเละ เออ สองพี่นางได้สองไข่อยู่นี่ บ่แต่ว่าที่แรกนั่นได้หาพุ่นเด้ เออไข่น้อยๆใช่ละ ว่านี่ก็ซ้ำนี่แหละมามื้อนี้ยังซ้ำเก่าอยู่ แม่น งามค่ะ
เอาเก็บเก็บ
นี่ล่ะ เอา
<laughs>
เอากล้องหมดคือมั่วเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อุ้ยแบบสวย
เห็ดละโงกเกิดอยู่ในดิน
อืม โลกโลกเล็กๆไปจังน้อยเจะของกับพ่อดอกงามๆคือกัน สองไข่เลี้ยงกัน แต่ว่างามเนาะ งามกว่าเห็ดอันนั้นอยู่ดงอันอีก
มันเป็นกลุ่มใหญ่เห็ดดง
ดอกใหญ่มันจูมใหญ่
อืม โอ้ยแม่งอันนี้ตัวนี้
จูมใหญ่
ไปไปมาแล้วมาแล้วยายตีมา
มานมานเด้ อ เอาไปนั่ง
โอ้ยปลาก็คือหกแท้ หกหก เห็ดก็บ่มี
ว่าท่านพ่ออยู่
เห็ดปวกสี่ห้าดอกอยู่
คือพวกเขาก็มี เขากับเขาใกล้ห้องรถแล้วไป เอา
เอาเข้าไหม
เอาตามนี้แล้ว ที่แถวไหนแล้วไว้ที่แถวรถนี่ที่แถวรถอีก ว่าเขาเราเห็น
เก็บผักติ้วเก็บผักติ้ว
มาได้จ้าเก็บผักติ้ว ไปใส่แกงเห็ด